สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีนะคะ นี่สาวสาบรรยากาศดีค่ะ ตอนเย็นๆจ้า พาพี่น้องเลาะเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ วันนี้ไม่ได้ลงคลิปทานข้าวเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะมีเหตุแผ่นดินไหวทางบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะสาวสาก็ห่วงพี่น้องเนาะทางพุ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวอะไรเราก็มาชมกันนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านปลอดภัยเอิ้นขวัญมาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะพี่น้องมาถึงแล้วค่ะ จอดรถแล้ว พาเดินค่ะพี่น้องเดินป่า บรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ วันนี้ไม่ได้ทานข้าวให้ชมนะคะ แต่พาเปลี่ยนบรรยากาศจ้า ฟังเสียงนกไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเย็นๆค่ะ กล้องอาจสั่นแน่เด้อค่ะพี่น้อง ขากล้องบ่ค่อยเที่ยงปานใดจ้ะ ไปค่ะ เดินเล่นกันค่ะ ตะวันกำลังจะตกดินค่ะพี่น้องค่ะ ป่าแบล็คเบอร์รี่พี่น้องค่ะ ถ้าสุกเต็มนี่แหละค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนเย็นๆจ้า บรรยากาศตอนเย็นๆนำกันค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีมากค่ะ ออกกำลังกายจ้ะ เอาละค่ะพี่น้อง สาวสาก็สิเก็บบรรยากาศให้ชมแค่เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ขอออกกำลังกายต่อก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ ชมบรรยากาศตอนเย็นด้วยกันค่ะ อากาศดีมากค่ะ